สบายดีพี่น้องอ่าเมื่อนี้มากินเขาเมาื่อเช้าก่อนพ้ไปแข่งเทนนิสไ้ลูกละน,น่าเศ้าหน่อยเพินแต่งสุดเอาเองเลยเนี่ยไ <c oughs> ม่ยอมไม่เห็โทมไหมใช่ไหมโบกมือแล้วเฮลโลแล้วลูกละ อันนี้มันเป็นร้านเทส t ตรแล้วก็เป็นมี b เบรคฟ a ส t h หอมอันพี่แพทย์นี่ร้านที่นกซื้อเค้กไปให้พี่อ่ะเขาเป็นร้านาขึ้นชื่อในเมืองสคาเมนโต้แอลลูส <laughs> ์สบายดีที่นอกเลยลองทามโนซี่ <laughs> เน<า>ี่ยเดมิสิวก็เลยมือนี้ <laughs> มื่อนี้คุอยมาแข่งเทนนิสเด้อมือแรกคุ้ยแล้วคุอยก็เลยมาแวะกินเขาแล้วการลูกๆก,กับแฟนเข้ากันมาให้ก็เป็นกำลังใจแล้วคุอยไอ้หาเบิรงอันลานคอฟิชช็อปหาเบิร์นคดร์ด Thật ra ngày hôm nay mình muốn th supplél. Ủa mà meなるほど lắm. Nếu nghe reo, Okay. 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 <laughs> okay. okay. mình làm gì vậy? Bây giờ bố j s Này này, nếp ra, เมืองไทยเขาด้ยมุกนี้กะแทบเนาะเคยไปเมืองไทยนี้มีแต่ข้องแซ่บเลย ที่นี่มีบางร้านบางร้านก็้แซ่บบางร้านก็โปรไกแซ่บเป็นไลยโบซู่เมืองไหยพวกอาหารนี่ซู้เมืองไหยบบได้ดอก yeah, ບໍ່ເປັອງໃຫຮນບ eggs benedict and then uh scrambled eggs for Olivia with uh, oatmeal and for for Abigail too. Carrots it's You're going to have some ฟังนี้ก็จะเป็นเพสตรีฝังนึงเขาก็ให้อาหารเ้าเขายังไม่ได้กินกาแฟนะเสวยวัวบกทอกคักแอปเอาเอานื้อปอบบาร์กคุีเซฮเลยะ getting some pastries for you. Oh, okay. They're complimentary. Thank you. Do you need a receipt no. You guys are all set. Have a great day. Thank you. Thank you. I do. Bye. I mean, you don't have to eat because you're going to play tennis. Yeah. You don't want to get, like, stomach cramps. ลุกเจสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องพี่น้องพี่น้ออะสบายดีพี่น้อง yeah นีกินเนี่ย a i t พี่น้องพี่น้อง like brother sister i cousin family อะไรม่นี่ปุ้ยไวเพี่น้องอนี่ยกินเนี่ยนะกินเลย

Are you hiding the pastry? Yeah. You know, bung fan for yan look hen How do you think I get her to eat her food so well? <coughs> you gotta eat the good food first. <coughs> Mm. she's happier today oh that's good she looks better huh she does she slept. Oh, hopefully there's no allergy at, at the park she slept on the way here if there is I'll have to give her Benadryl. That, that helped her last night. I'm gonna, I'm gonna eat the pastry. Can I sit here? cái <laughs> là cà phê anh để quế bay kẹng chen giờ đây loves these potatoes she's like going crazy over them she's going crazy Do you want some more water? This is the best eggs Benedict I've had yeah? ever. Yeah. อ้าวอันแปลงไปเราอันคื้อเองเล่นใช้แล้วมันแจมขึ้นนางลงแล้วเลยเบียเนี่ยมันบอกเริ่มดื้อเราสวงดื้อเราอนนี้เบาอย่างกันนู้นเนาะ

พี่น้องเมื่อนี้บรรยากาศดีมากอันนี้ค่อยมาแข่งยูภาคเด้อนี่เป็นอันสนามร้าหาะแล้วนะคือผู้ได้มาเล่นก็ได้บบตองใจเงิน,นสำหรับทุกคนเมื่อนี้บรรยากาศดีแล้วก็นี่ค่อยไปเล่นเชนิสยูอีกฝั่งหนึ่งหนึ่สนามเชนิสยู คุยให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเดอ้อคุยอีลิ้นไปหอมหายไปหอมคุยเนี่อวุอว่นวายสุดแต่คุยใหยให้พวกเจา้าเบิ่งเอ่เอเฮนบอมันมีสนามลิ้นบอลเล็กน้นอยเมื่อกี้นี้นบอลลกันนี่สนามเบสบอลเขาก็มาแข่งกันเ้าหินเขาเกย์มาเห็ดอาหารเห็ดทันเห็ดนี้มาลิ้นกันเนาะเป็นกิจกรรม โอเคมานํากันพี่น้องค่อยให้แฟนคุยไปสื้อน้ำให้เพราะว่าเขาต้องเอาน้ำเอาอาหารมาแบ่งป,ปันกันอันนี้ค่อยต้องเฝ้ามาแข่งค่อยกันเลยมาก่อนอ่ะยางมะนี่พี่แพทย์อยากมาขายส้มตำไหม <laughs> คันนี้งามจังแม่ยังได้จังวะ Hey Ethan How are you <Good. S 1> Hey give you some cookies today <Okay. S 1> You better get it fast นี่ฮีโนงนี่คุยสิไปลินเดอร์พวกพวกคี้เข้าสิบ่าโอเคฮีโนงคอยว่าให้ฝังคือค่อยนี่เป็นลุนแปลว,ว่าค่อยค่อยลิน คุยลิ้นเก่งระดับคุยอยู่ระดับสีฮาร์เดอแต่แต่หวงนี้นี่เขาแบลว่าเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์แข่งนะแล้วพอดีอันคุยโดน u s a เหมืนอนปั้มคุยขึ้นหมาอยู่กลุ่มนี้เฮ้เบสซี่ I'm talking to my peeps my tight peeps I'm vlogging <laughs> อันนี้กัปตนันคุยเดอเบสซี่เซ่ไเซสบายดี สาสาบายดี it means hello, hello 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 คุยยัใไงน้องบึงเขาว่าอันอันกลุ่มนี้มันกลุ่มพี่ว่าเขาเป็นอาจารย์ซ่อนพวกนั้นเราคุยกับบุก้าเนาะเราคุยต้องได้มาแข่งกับเขาเพราะว่าคุยโดนอันเขาอยากให้มาลิ้นบนฮีแล้วก็คุยเล่นอยู่ปีหนึ่งแล้วคุยกันโดนเขาก็ชื้นเป็นบอกระปีหน้าเขากระหลงไปยูซีฮ่าพี่ว่าเป็นซีมพี่คุย ขวัญจะอยู่แต่ค่อยรียดให้ USCA อยู่เนี่ยมันบั่มค่อยขึ้นมานันเดอพี่น้องค่อยกับมาแข่งนแต่บิดเดียวเนียเดี๋ยวค่อยกับออกแล้วเขรามาเข้าทีเฮ้ยมิเ e ลกูด I am obsessed what can you say yeah I know this is a this is a park so I'm showing them it's a park oh got you yeah Yeah, yeah, the, I, I I vlog, so it's easier with the phone. To vlog. Yeah, but vlog, yeah. yeah so loves to vlog. Yeah, so, but when I go watch you guys, and I bring my big gun. Yes. This is different. I'm playing today, you know. Yeah, you gotta have Let's go say hi to Ethan. Ethan and Vanessa. Hey, how are you guys doing? Good. I'm supposed to go over there and warm up, but. <laughs> You're more interested in playing on the phone? <laughs> <laughs> oh my goodness! You guys are gonna find this entertaining, huh? Of course! Yeah. Alright, how many minutes do you give me? Oh, you'll be out there a long time. Yeah, okay. Alright, I better get in. Okay, Pinang, you know put the link Check